ดังที่ได้อัญเชิญ พัดยศเปรียญธรรมเก้าประโยค สารวร คุณนิชาภาทองสดเจริญดี คุณธัญทิพย์ใจดีชัยสิทธิ์ กำนันสมคิดลิ้มวัฒนพงศ์ คุณเบญจ บักโอประยูร คุณกัลยารุ่งจิตชัยนะครับ คน ผ่านส่งทางด้านทิศใต้ก่อนนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
สำนักเรียนคณะจังหวัด จังหวัดสระบุรี สอบไล่ได้เปรียญธรรมเก้าประโยค พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงให้ปริญญาบัตรฉบับนี้ไว้
คุณวิมลเจริญแจ้งท่านที่สิบห้านายแสวงบุญรักศิลป์ท่านที่สิบหกคุณธัญทิพย์ใจดีชัยสิทธิ์รุ่นที่สิบเจ็ดคุณกฤษณพงษ์สังทองรุ่นที่สิบแปดคุณสุนันท์จำนวนพานิชกุลรุ่นที่สิบเก้าคุณกัลยารุ่งจิตชัยและรุ่นที่ยี่สิบคุณเปรมจิตไหวจวงศ์
ธิกมาสปีแปดสองหน ก็จะไปทรงตั้งวัน ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนเจ็ดก่อนวันวิสาขะเช่นเดียวกัน ก็ถือเอาวันวิสาขบูชา
นะครับท่านพระมหาไมา จากที่ท่านว่าเก่งนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ว่าอย่าเพิ่งกลับแล้วรอถ่ายภาพกับท่าน